จากนานาปัญหาที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ ส่งผลให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส แต่เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆ ภายใต้โครงการมากมายที่เกิดขึ้นทุกมุมของประเทศ มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นหนึ่งในโครงการที่ได้ทรงพระราชดำริขึ้น พระองค์ทรงพระราชทานแนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนาอาชีพให้กับคนในพื้นที่ โดยมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันดำเนินงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ กรมวิชาการเกษตร โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 7 เป็นหนึ่งในหลาย ๆ หน่วยงานที่ได้ร่วมดำเนินการกิจกรรมต่าง ๆ ในพื้นที่ โดยใช้เทคโนโลยีการจัดการระบบผลิตพืชของกรมวิชาการเกษตร เป็นแนวทางให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง นำไปสู่เป้าหมายความสำคัญของมูลนิธิชัยพัฒนา คือ เพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขและอยู่ดีกินดี อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ คือชัยชนะแห่งการพัฒนา การศึกษาทดลองการปลูกปาล์มน้ำมันเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเทือกเขานมสาว ตำบลบางวัน อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา กรมวิชาการเกษตร ได้รับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2549 ปัจจุบันมีต้นปาล์มน้ำมันประมาณ 7,300 ต้น ซึ่งมีอายุต่างกัน เริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่พุทธศักราช 2551 ให้ผลผลิตรวมพุทธศักราช 2511 ถึงพุทธศักราช 2557 ประมาณ 2,900,000 กิโลกรัม รายได้เข้าสู่มูลนิธิชัยพัฒนาประมาณ 9,900,000 บาท พันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสมสุราษฎร์ธานี 1-6 ให้ผลผลิตเฉลี่ย 3,700 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ซึ่งสูงกว่าสายพันธุ์คอมแพคกาน่า ซึ่งให้ผลผลิตเพียง 2,900 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี โดยมีการสำรวจวางแผนเตรียมพื้นที่ และเริ่มปลูกปาล์มน้ำมันในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2549 พร้อมกันนั้น ได้ทำการเพาะเลี้ยงต้นกล้าปาล์มน้ำมันสายพันธุ์คอมแพคกานา ที่กงสุลใหญ่สาธารณรัฐคอสตาริกาประจำประเทศไทย ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 9,000 ต้น โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้ปลูกในพื้นที่โครงการศึกษาทดลองการปลูกปาล์มน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดพังงา การจัดทำแปลงเกษตรผสมผสาน ตำบลคุระ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา กรมวิชาการเกษตร ได้รับการประสานงานจากมูลนิธิชัยพัฒนา ให้เข้าไปดำเนินการตามแนวพระราชดำริ เริ่มดำเนินการเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2553 ในพื้นที่นากุ้งร้าง จากการปลูกพืชในกิจกรรมนี้มีรายได้รวมตั้งแต่พุทธศักราช 2555 ถึงพุทธศักราช 2558 ประมาณ 440,000 บาท โดยพืชที่ทำรายได้สูงสุดคือสับปะรด 220,000 บาท รองลงมาคือปาล์มน้ำมัน 130,000 บาท โดยการสำรวจข้อมูลสภาพดิน และพัฒนาปรับปรุงดินในพื้นที่ จากนั้นปลูกพืชปรับปรุงหน้าดิน วางแผนการปลูกไม้ผล พืชเมืองใต้ให้เป็นแปลงปลูกพืชผสมผสานไม้ผล เพื่อเป็นแปลงต้นแบบให้แก่เกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงาน และนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในพื้นที่ของตน จากการดำเนินงานตั้งแต่พุทธศักราช 2555 ถึงพุทธศักราช 2558 มีรายได้รวมประมาณ 190,000 บาท โดยพืชที่ทำรายได้สูงสุดคือ ทุเรียน 140,000 บาท
โดยการปรับปรุงสภาพสวนผลไม้เสื่อมโทรมให้เป็นแปลงปลูกพืชผสมผสานไม้ผลเพื่อเป็นแปลงต้นแบบให้แก่เกษตรกร เข้าศึกษาดูงานและนำไปเป็นแนวปฏิบัติในพื้นที่ของตน การวางแผนฟื้นฟูสวนไม้ผล การจัดการสภาพที่ เพื่อปรับปรุงบำรุงดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชผสมผสานมีการปฏิบัติดังนี้ จัดทรงพุ่มไม้ผลชนิดต่างๆโดยการตัดกิ่งแต่งกิ่ง
การทำปุ๋ยหมัก
การจัดระบบการปลูกพืชผสมผสาน จัดระบบการปลูกพืชแบบปะปนไม่เป็นระเบียบตามวิถีเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้หรือสวนสมรมประกอบด้วย ทุเรียนมังคุด ลองกองมะพร้าวสะตอ เพกาละมุดปลูกพืชแซมในพื้นที่ว่างระหว่างไม้ผล กล้วยไข่ กล้วยเล็บมือนาง ผักเหลียงการป้องกันแมลงและวัชพืชการใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำมาตรฐาน GAP ของกรมวิชาการเกษตร การดูแลรักษาเช่นตัดแต่งกิ่งการเตรียมต้นเพื่อการออกดอก การให้น้ำและการเก็บเกี่ยว
ตลอดระยะเวลาดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบโครงการ ได้ทุ่มเททำงานสนองพระราชดำริอย่างตั้งใจเต็มกำลังความสามารถ จวบจนปัจจุบันระบบการผลิตพืชแบบผสมผสานที่มีการพิจารณาถึงสภาพทางกายภาพ ชีวภาพ รวมถึงสังคมและเศรษฐกิจ โดยใช้รูปแบบการปลูกพืชที่เหมาะสม และดูแลตามหลักเทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตร ผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ก่อให้เกิดความยั่งยืนในการทำเกษตร และนำไปขยายผลในพื้นที่ ทำให้เกษตรกรผู้ปฏิบัติตามคำแนะนำประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ซึ่งเป็นการสร้างทางเลือกให้แก่ราษฎรในพื้นที่ เพื่อความผาสุก และอยู่ดีกินดีตลอดไป วันนี้สภาพพื้นที่ซึ่งเคยประสบปัญหานานาประการได้หวนคืนกลับสู่ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง อดีตแห่งความทุกข์ยากที่ผ่านมาจะหลงเหลือเป็นเพียงเรื่องราวของความทรงจำเท่านั้น ทั้งนี้ก็ด้วยน้ำพระหฤทัยอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาแห่งพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานพระราชดำริ และแนวทางในการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ นำพาชีวิตให้สุขสบายมั่นคงโดยแท้ ดังเป้าหมายสำคัญของมูลนิธิชัยพัฒนาที่ว่า เพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชน ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข และอยู่ดีกินดี อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ คือชัยชนะแห่งการพัฒนา